ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็สิพามาทำกับข้าวเมนูหวานๆอีกแล้วพี่น้องเลย อันนี้ก็จะเป็นไก่ ไก่บ้านสับเรียบร้อยมื้อนี้ มื้อนี้เตรียมตัวมาพร้อมครับมื้อนี้เอาให้พร้อมเลยครับ ข้าวที่เดียวผมต้มไก่บ้าน ผมใส่ข่าเหลือง เหลืองเห่อเลยครับบ่ผ่าน ก็เลย ส่วนนี้เอาข่าบ้านเฮา ข่าบ้านครับ ซื้อมาจากตลาดเดี๋ยวผมจะใส่ ใส่มีมะขามหน่อยนะมะขามอ่อน ครับ ให้ลูกชายไปซื้อมาคือกันละเหมือน ใส่เดี๋ยวเราไปเตรียมหม้อกันเลยครับ ครับข้างหม้อเรียบร้อย เดือดน้ำเดือดห่อน ใส่มะขามลงไปใส่กระเทียม ข่าตะไคร้ ลงไปเรียบร้อยครับ ข้างมาพักหนึ่งพอสมควรครับก็ เครื่องก็คือจะออกแล้วครับใส่เกลือลงไปส่วนหนึ่งครับ หม้อเดือดได้ทีแล้วเรามาเติมไก่ลงเลยครับ บางว่าใส่ข่าบานมื้อนี้ บางว่าคือสิบ่เหลืองเพราะว่าข้าวที่แล้วนี่เหลืองครับพี่น้อง บ่ผ่าน ข้าวนี้ผมเตรียมตัวเรียบร้อย เตรียมตัวเรียบร้อยมื้อนี้ สงคิดว่าคือสิบ่มี คือสิบ่เหลืองอ่ะจังท่า คอยรับชมกันครับพี่น้องให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวขอปิดฝาไว้ก่อน มาคณะรอหม้อเดือดหม้อโพด เอามาเฮ็ดแก้วทาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอ ขัวพริกก่อนจักหน่อย ขัวพริกกระเทียมหอมใส่กันให้มันสุกๆให้มันหอมๆอย่างนี้มันตำแก้วครับพี่น้อง โอเคครับ ได้เรื่องแล้วครับ สุกเบิดทุกอย่างเดี๋ยวเราไปตำกัน มาตำแก้วกันครับพี่น้อง บางคนก็สิว่าสั่งตำแก้ว เนาะ ใครก็จะเคยตำอยู่หรอก มันเป็นหยัง ผมอยากตำให้เบิ่งเนาะ ผมถนัดตำแก้วเนาะ บางคนก็จะว่าโอ้ย หนุ่มเมืองชลมาตำแก้วให้เบิ่งอีกแล้ว เป็นจังไดผมตำแก้วเก่งเนาะ แซ่บนำได้พี่น้อง ตำบ่แซ่บบ่ตำได้ นะขออนุญาตตำอีกก่อนมันเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อ เนาะ มุนหลุยปุ้ย ของแสบมาใส่ ท่านบ่ใส่บ่แสบตัวนี้ ใส่น้ำปลาลงไปครับ จะประมาณสองช้อนนี่ล่ะ ผมจะเอาแบบให้ได้สดเลยครับแจ่วมื้อนี้ กินกับข้าวสวยเนาะ จะเอาแบบสดได้ เป็นตัวตัวตัวได้ เดี๋ยวทาน้ำหอนก่อนครับ ให้ต้มไก่สุกก่อน นะได้พักหนึ่งนะครับน้ำเดือดเต็มที่ เดี๋ยวใส่แป้งนัวลงไปเลยครับ ครับมีแต่แป้งนัว ก็เพิ่มเติมความนัวเท่านั้นนะครับรอแต่ไก่เปื่อยเท่านั้น เดี๋ยวผมขอค้างไว้ นานๆก่อนครับให้ไก่เปื่อยก่อน เราจะมา เช็คเบิ่งอีกเดี๋ยวเช็คเบิ่งตอนนี้ก่อน ใส่ต้องใส่หยังแหน่เพิ่มเติม โอ้ยรสชาติมันได้เบิดนะครับพี่น้อง รอแต่ไก่เปื่อย นัวพอดี สมผสมพอดี เดี๋ยวผมขอค้างไว้ เดี๋ยวอีกสามสิบนาทีก่อนครับมันไก่ไปเปื่อย จึงจะเป็นตะกิน ใช่บุหรี่ตัววะ
ใส่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนะตักข้าวไปเลยไป
ใส่เอฟนะมันเบิร์ดมันมีแต่เอส
ตักข้าว
L เลยนะ ใส่มันบ่ครบ
เอามาเบิ่งไหมพี่น้อง ประมาณสามสิบนาทีนี่ล่ะ
แสดงว่าอาร์ตี้เอวมันมันมันหนากว่าเธออาร์ตี้มันบอกว่าตีบพุงตัวนี้แหละ
ถึงแน่บ่ถึงแน่หิว ก็สิเอาไว้จักสามสิบนาทีคือสิบ่ถึงดอกพี่น้อง
ตัวนี้พอดีใช่ไหม
หิวข้าว
พอดีใช่ไหมตัวนี้
ใส่มะเขือเทศ แต่งสีก่อนจักหน่อยครับให้มันน้ำ
พอดีก็เอาไป
แดง ให้มันแดงสุดนี้อย่าให้มันเหลืองน้ำมันน่ะสุดก้อนนี่มันเหลืองพี่น้องเหลืองก็คือเลยบ่ผ่าน โดดบ่ผ่านเลยครับคันมันเหลือง
ตัวนี้ แม่ว่ามันผ้ามันนิ่มสบายดีใส่
เอาโอเค เดี๋ยวผม ไปสักพักก่อนสักห้านาที จะมาเติมหอมผักชีลง ตัก แมวอยู่กับเขา
เอาทัพพี่เดียว กินกาแฟไปแก้วหนึ่ง
ใส่สักทีเดียว มา มา นี่เลยครับ ใส่หอมๆปิดแก๊สเลยครับมันได้เลยโอเคเลย เอาผักชีต้นหอมลงไปเลย ก็บ่อยากเปื่อยปานใดดอกพี่น้องเอ้ยมันหิวข้าว มันสวยเลยเนาะ นัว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  ตักเลยครับพี่น้องตักเลย เอาไว้โดนได้มัน สวย สิบ่แซ่บ บ่อยากเปื่อยปานใดพี่น้องเอ้ย ต้มไก่ด่วนๆไก่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ เอามาข่มขืนเอา พูดอ่อนๆ
ฮะ มันบอกว่ามันไปทำงานกลุ่ม
ฮะ ใส่ถาดกันครับ
เทอร์มินอล ไม่รู้ แต่มันไปประจำเหรอ ครั้งที่แล้วมันก็บอกว่าไปที่เซ็นทรัล
นะครับ แก้วถ้วยนึง ไก่มา ครับ เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง ต้มไก่บ้าน สุดนี้บ่ได้ใส่ข่าเหลืองใส่ข่าบ้านเนาะ เอา ขอบกะหนุ่มเมืองชลกะเอาต้มไก่มาฝากมาตอนอีกรอบหนึ่งครับ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไหลด้วยครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับ สำหรับมื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย